สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งHalaMadrid วันนี้เรา มาคุยกัน ในเรื่องลูนินกับเกป้านะครับ ตลาดซื้อขายครั้งเนี้ย สิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดก็คือจะเสียลูนินไปนะครับ ถ้าให้เลือกระหว่างลูนินกับเกป้าเนี่ยผมขอเลือกลูนินดีกว่านะจากที่ผมดูฟอร์มการเล่นก็คือ เอาเกป้าก่อน เกป้าเนี่ย คือเขาก็เก่งแหละแต่เขาเหวออ่ะก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอ่ะแต่คือเกป้านะมีประสบการณ์สูง มีประสบการณ์เยอะ ก็จะรู้เหลี่ยมว่าเทคนิคว่าแบบลูกนั้นลูกนี้ลูกที่คาดไม่ถึงก็คือแบบลูกประสบการณ์อ่ะเกป้าน่ะมี ส่วน ในรายของน้องลูนินเนี่ยคือว่า ตอนนี้ผมมองว่า ถ้าเป็นข้าวเนี่ยหุงเนี่ยมันกำลังจะขึ้นหม้อเลยมันต้องให้เวลาน้องอีกสักนิดหนึ่งเพิ่มความมั่นใจอีกสักนิดหนึ่งรอ กูตัว เลิกเล่นเนี่ยมันก็จะพอดีเลย ลูนินเนี่ย ต้องให้เวลาน้องคือจากที่ผมดูฟอร์มน้องมาน้องจะมีข้อผิดพลาดก็คือลูกประสบการณ์ อย่างเช่นผมลูกประสบการณ์เนี่ยผมจะยกตัวอย่างลูกที่แบร์นาโดหลอกยิงเสาแรกไหมที่ใน UCL อ่ะนั่นแหละลูกนั้นอ่ะอาจจะเป็นลูกประสบการณ์นะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องลูกกลางอากาศบางทีเนี่ยลูนินเนี่ยจะออกมาตัดบอลพลาด สังเกตได้ลูกที่ออกมา ลูกที่เสียเนี่ยก็คือจะเป็นลูกที่ตัดบอลพลาดทั้งนั้นออกมาตัดบอลพลาดตัดบอลไม่ถึงอารมณ์ก็จะประมาณเนี้ย ใช่แล้วไอ้การแก้เนี่ย คือว่ามันแก้ได้ลูกตัดบอลพลาดลูกประสบการณ์เนี่ยก็คือก็ต้องให้เวลาน้อง ให้น้องซ้อมเยอะๆน้องก็จะมั่นใจ แล้วทีนี้ เล่นมั่นใจอ่ะ พอซ้อมเยอะๆเล่นมั่นใจมันก็จะแบบว่าน้องมันก็จะเก่งขึ้น แต่นี่คือแบบว่า น้องจะไปแล้วอ่ะ ไม่รู้นะผมก็เข้าใจน้องว่าน้องทนรอมานานนะ แล้วยิ่งตำแหน่ง โกด้วยอ่ะคือแบบ กว่ามันที่จะเลิกเล่นกว่ามันจะรีไทร์เนี่ยมันก็อายุเยอะ และยิ่งแบบว่ามันเบียดยาก ก็พูดกันตรงๆว่ามันเบียดกูตัวยากมันก็ต้องรอ ก็ถามว่าถ้าน้องตัดสินใจไปจริงๆก็ต้อง เคารพการตัดสินใจน้องนะแล้วผมเชื่อว่าทีมที่ได้ไปก็อาจจะดีขึ้นนะ ส่วนเกป้าเนี่ย ผมอยากให้มันไปนะผมไม่อยากเก็บมันไว้ เพราะว่าแบบจริงๆอ่ะเกป้าเนี่ยมันก็ต้องอยากอยู่มาดริดแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นคนสเปน แน่นอนนะมันก็ต้องเอามันอยากอยู่บ้านอะ คืออยู่บ้านเล่นอยู่บ้านไม่ต้องอะไรมากชิลๆได้เงินสบายอยู่กับทีมใหญ่ เป็นใครใครก็อยากอยู่ ถ้ามองในมุมเกป้านะเพราะงั้นผมจึง คิดว่า สมควรที่จะเก็บลูนินไว้ดีกว่านะครับ ถ้าเก็บเกป้าไว้เนี่ย อยู่อีกไม่นานนะเดี๋ยวยังไงอะเกป้ามันก็ต้องไป แล้วก็ทีมอะก็ต้องมาเสียเวลาหาโกคนใหม่อีก นี่สู้เก็บลูนินไว้ใช้ในอนาคตดีกว่า เพราะว่ายังไงอะลูนินเนี่ยก็เก็บมาไว้ตั้งนานแล้วเก็บน้องไว้ตั้งนานแล้วผมอะแอบเชียร์ลูนินมาตั้งนานแล้วโดยส่วนตัวนะก็คือแบบรู้สึกว่าไอเด็กคนนี้นี่มันแบบมันสู้ดีมันอดทนดีอะผมรู้สึกว่าแบบนั้น ผมก็เลยแบบแอบเชียร์ในส่วนของลูนิน มาตั้งนานแต่ถามว่า ยังเทียบเท่ากูตัวไหมก็ยังไม่เทียบเท่าหรอกนะ ใช่ แต่ยังไงอะของแบบนี้ฝีมืออะมันฝึกกันได้มันก็ต้องไปถึงจุดนั้นได้ถ้าให้เวลาน้องนะ ผมเชื่อแบบนั้น ในส่วนต่อไป ก็ อาจจะเป็นการตื่นเต้นกับพิธีการเปิดตัวของเอนดริกอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าเอ็มบัปเป้หรอกนะ แต่แบบว่าน้องก็อาจจะเปิดตัวเพราะว่า สโมสรก็ ชี้แจงมาแล้วว่าจะเปิดตัวน้องนะ เดี๋ยวสำหรับเอนดริกอ่ะ ผมอ่ะ ก็สนใจในตัวน้องนะแต่ว่า อยากให้เรามาแบบว่าเดี๋ยวมาคุยกันในรอบหน้าดีกว่าในคุยกันในเรื่องของเอนดริก ว่าฝีมือน้องเป็นยังไงอะไรบ้าง ยังไงก็ กดติดตามกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและค่าอาหารแมวของผมนะครับผมสำหรับแฟนทีมอื่นก็ลุ้นไปด้วยกันสำหรับแฟนมาดริดก็ สู้ๆลุยไปด้วยกันครับสำหรับบาร์ซ่า ก็ อยากให้สู้นะ เอลกลาซิโก้จะได้มันๆขอบคุณครับ